สนับสนุนโดย สี่ จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก True Move H
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับน้องพัดครับ
สวัสดีครับพี่ปอครับ
สวัสดีประจำวันอาทิตย์ครับมากันถึงคู่นี้ดีกว่ารักกันมากนะครับลูกสาวนี่ก็เพิ่งอายุสี่ขวบแล้วก็เพิ่งเล่ากันไปว่าเนี่ยอ่ะคุณอ้อมพิยดาเนี่ย
ครับ อ่า ครับ อืม ครับ อืม
ให้ลูกสัญญาไว้ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ารักมากนะบอกอ่ะสี่ขวบนี้นะน้องจะมีอะไรเอ่อต้องต้องสัญญากับแม่หนึ่งอย่าง
อืมอืม ครับ ว่า
เอาตุ๊กตาของตัวเองเนี่ยไปบริจาคซึ่งคุณเข้าใจไหมเด็กสี่ขวบอ่ะ
อะไรก็ได้อะ อืม
คือเรื่องของบริจาคเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ต้องหวงอะของตัวเองคือมันยังเด็กมันยังไม่ได้มีความคิดขนาดนั้นน่ะ
อืม เขาเรียกว่านะเป็นเป็นเป็นตุ๊กตาเหม็นของเราเนี่ยเหรอใช่ไหมหมอนหมอนข้างที่กอดไว้ประจำอ่ะนึกออกไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้ผมไม่รู้ว่า เอาไอ้ตัวนั้นไปบริจาคหรือเปล่าแต่อย่างน้อยๆเนี่ยสี่ขวบการที่เอาตุ๊กตาของตัวเองเนี่ยไปบริจาคนี่ก็ถือว่าโอ้ก็ฝึกให้ลูกเนี่ยเป็นเด็กที่มีน้ำใจตั้งแต่เด็กเป็นคนที่มีน้ำใจ
เออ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  อืม ครับ อืมใช่ ครับ
นะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ทั้งครอบครัว
อืม
นะครับไปพูดถึงงานปาร์ตี้ของน้องกันฉลองครบรอบสี่ปีครับ
อืมครับ
เนี่ยดูภาพนี่คุณ
อืมงานเดียวกับเมื่อกี้ไหม
รอยยิ้มอ่านะฮะรอยยิ้มแห่งความสุขนะครับบนใบหน้าของน้องนาวานะครับด้วยความยินดีเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นะฮะคุณอ้อมพิยดาคุณคุณพ่ออาท-ศราก็จัดงานวันเกิดให้ครบรอบสี่ปีนะครับในงานก็ตกแต่งด้วยลูกโป่งหลากหลายสีนะครับมีคุณแม่ คนบันเทิงก็ควงลูกๆนะฮะมาร่วมงานกันมากมายเลยทีเดียวมีการเล่นเกมโชว์มายากลด้วยนะฮะนะครับแล้วก็มีการร้องเพลงเป่าเค้กอวยพรวันเกิดอ่ะชมภาพกันครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
โตเร็วเกินสี่ขวบเร็วเร็วมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากให้อยากให้เด็กๆอยู่ได้ไหมคะ อยากโตแล้ว อยากโตเป็นสาวแล้ว เป็นสาวยังคะ
เป็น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 สาวหรือยังคะ
ยั
ยัง
อย่าพึ่งเลยเนอะเป็นเด็กไปก่อนนะ
ง เป็นเด็กไปก่อนสี่ขวบเขาก็เหมือนกับรู้เรื่องมากขึ้นแต่ยังไม่ไม่เต็มที่แต่ก็จะมีรู้เรื่องงูงูปลาปลาซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็
ต่อรองเก่ง
พูดเออต่อรองพูดหลอกพ่อหลอกแม่อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่รู้ว่าหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
บอกพ่อว่าคุณครูมีเรื่องจะคุยด้วย
เออ
เราก็ไปถามคุณครูว่า เอ๊ะมีเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยคุณครูก็งงว่ามีเรื่องอะไรใช่ไหม
คุณครูว่าไม่รู้มีอะไรแล้วก็มากระซิบกับพ่อทีเอ่ออาจารย์บอกครูสิคะว่าวันนี้นาวาจะกลับเร็ว
โอ้ อยากจะกลับเร็ว
อะไรอย่างเงี้ย
วางแผน
เหมือนแม่เลยนะเลขสี่แล้วจะ
แผนการ
ปิดจ็อบแล้วใช่ไหมคะคนที่สอง
ปิดแล้ว อ้าวทำไมทำหน้างั้นอ่ะ
สัมภาษณ์ทีไรก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ปิดเออเห็นไหม
ปีนี้สี่แล้วอ่ะคิดดูสี่เกิดสี่แล้วคลอดคลอดสี่สิบจะสี่สิบสองใช่ไหม ยี่สี่หกสิบสองลูกจบ
กลัวเขากลัวว่า
กลัวว่าจะตายก่อนลูกอ่ะ
เวลาเดินเดินไปที่โรงเรียนไปรับลูกแล้วเพื่อนบอกเพื่อนเพื่อนนาวาเขาจะบอกเออเพื่อนนาวาเขาจะบอกว่าเอ๊ะเอาคุณยายมารับคุณป้ามารับเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็อยากมีครับแต่พอมาดูจริงๆมันก็เออผมก็สี่สิบกว่าแล้วคุณน้อมก็สี่สิบกว่าแล้วมันอาจจะไม่ไม่ใช่เวลาที่เรา จะได้แล้วล่ะ
อยากมีน้อง
แรกๆบ่นว่าอยากหลังๆเริ่มถามมีน้องไม่รู้ไม่เอากลัวไปแย่งความความรักอะไรอย่างเงี้ยเขาพัฒนา
ตอนแรกๆตอนหลังๆแบบ เขาบอกไม่เอาอยากให้รักเขาคนเดียว
อืม
แต่เราก็คิดเนอะว่ามันไม่ดีเนอะเพราะเขาอาจจะแบบเหมือน sharing น้อยแต่ไม่เป็นไรเราก็สอนได้
เรื่อง
คือตอนที่เขาลูกเขาเพิ่งคลอดเนี่ยผมไปเยี่ยมเขาที่บ้าน
อืม
เขาก็โชว์เปิดตู้เย็นปั๊บ
อืม
โอ้โหถุงนมคือคุณอ้อมเนี่ยคือคุณถุงนมคือคุณอ้อมเนี่ยเขาพอพอลูกคลอดปุ๊บเนี่ยพอพอรักษาตัวดีปุ๊บเขากลับไปทำงานเลยนะ
อืม อ่า
คือเขาเป็นคนที่ขยันมากเป็นคนที่ active มากแล้วต้องพอก่อนไปทำงานเนี่ยหรือกลับมาวันวันนั่งปั๊มนมอย่างเดียว
คือต้องเก็บเอาไว้ให้ลูก
เก็บเนี่ยเป็นซองซองซองเต็มตู้เย็นไปหมดเลย
เออ
นี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะอีกคนนึงจะยังไง
ก็คงไม่ได้มันสี่สิบกว่าแล้วอะ
อ้าวไม่แน่นะคุณ